หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลต์มันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป คืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 130 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะ ในนอยแกลเลอรี่ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 200 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับ คืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไป หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลต์มันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ โดยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer อันนี้ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาบรีนอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของกลิมทั้งหมด 5 ภาพรวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับ Ronald Lauder นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร หรือที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ด้วย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลาวเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกันในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุด เท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่นอยแกลเลอรี่ในนิวยอร์กซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลาวเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมต์ทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bauer I อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer I ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะ ชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรียอัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของกลิมต์ทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ด้วย ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับ คืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer อันหนึ่งให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่นอยแกลเลอรี่ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรียอัลต์มานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลินต์ทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับ คืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รอที่นอยแกลเลอรี่ในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาหลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายนานกว่า 1 ปี มาเรียอัลต์มันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ด้วยความสำเร็จ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุด เท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวร รอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์กซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมันและออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไป ครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย ออตมันก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำและศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัวได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer I ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะชื่อดังชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรอที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์กซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะเยอรมัน และออสเตรียจากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับคืนมาของสิ่งที่เราเคยสูญเสียไปครับ หลังจากการต่อสู้ทางกฎหมายอันยาวนานกว่า 8 ปี มาเรีย อัลมานก็ประสบความสำเร็จในการทวงคืนภาพวาดของคลิมทั้งหมด 5 ภาพ รวมถึง Portrait of Adele Bloch-Bauer อันล้ำค่านี้ ด้วยความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทวงคืนสมบัติ แต่เป็นการทวงคืนประวัติศาสตร์ ความทรงจำ และศักดิ์ศรีของครอบครัวที่ถูกพรากไป ภาพวาดที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นของครอบครัว ได้กลับคืนสู่ทายาทผู้เป็นเจ้าของอย่างแท้จริง หลังจากที่ภาพนี้กลับมาอยู่ในความครอบครองของมาเรีย เธอก็ตัดสินใจขายภาพ Portrait of Adele Bloch-Bauer ให้กับโรนัลด์ ลอเดอร์ นักธุรกิจและนักสะสมงานศิลปะ ชื่อดัง ชาวอเมริกัน ในราคา 135 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดเท่าที่เคยมีการซื้อขายงานศิลปะในเวลานั้น และภาพนี้ได้ถูกนำไปจัดแสดงอย่างถาวรที่นอยแกลเลอรีในนิวยอร์ก ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่โรนัลด์ลอเดอร์ก่อตั้งขึ้น โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดแสดงศิลปะ เยอรมัน และออสเตรีย จากช่วงต้นศตวรรษที่ 20 การที่ภาพวาดชิ้นนี้ได้กลับมาอยู่ในที่ที่เหมาะสม และได้รับการดูแลอย่างดีเยี่ยม ก็ถือเป็นการปิดฉากเรื่องราวอันยาวนานได้อย่างสมบูรณ์แบบ คุณคิดว่าอะไรคือความหมายที่แท้จริงของการกลับ